หลังจากที่เราได้เรียนรู้การกรอกข้อมูลใน M หนึ่ง ความเชื่อมโยงของแผนระดับต่างๆเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูล M สอง ข้อมูลทั่วไปครับ ส่วนแรก ภาพรวมโครงการ slash การดำเนินงาน ซึ่งระบบจะให้ท่านระบุลักษณะโครงการ ก็ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่สอดคล้องกับลักษณะโครงการ ระหว่างโครงการหรือการดำเนินงานครับ ในช่องถัดมาภายใต้แผนงาน ในช่องนี้ท่านต้องระบุภายใต้แผนงานประจำปีนั้นๆของสพฐครับ เช่น แผนงานของสพฐประจำปี สองห้าหกเจ็ด จะมีทั้งหมด เจ็ด แผนงาน ซึ่งท่านก็ต้องระบุแผนงานที่ท่านได้รับงบประมาณ หนึ่ง จาก เจ็ด แผนงานข้างต้นครับ ช่องที่ สาม รหัสโครงการใหญ่ วงเล็บถ้ามี ในช่องนี้เราสามารถข้ามได้เลยครับ ช่องต่อมาลักษณะโครงการ slash การดำเนินการ ให้ท่านระบุว่าเป็นลักษณะใด ให้ท่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หากเลือกไม่ใช้งบประมาณ ท่านไม่ต้องระบุภายใต้แผนงาน และรหัส NEW GF Thai ยี่สิบ หลักครับ ช่องต่อมาวิธีการดำเนินงาน ระบบจะมีให้เลือกดำเนินการเอง หรือจัดจ้าง หากดำเนินการทั้งสองวิธี สามารถเลือกทั้งสองตัวเลือกได้ครับ และช่องสุดท้าย รหัส NEW GF Thai ยี่สิบ หลัก ในช่องนี้ท่านต้องระบุให้สอดคล้องกับช่องภายใต้แผนงาน เช่น โครงการของสำนักติดตาม อยู่ภายใต้แผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ผลผลิต ผู้จบการศึกษาภาคบังคับ และในช่องภายใต้แผนงาน ก็ต้องระบุแผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในช่องของรหัส NEW GF Thai ยี่สิบ หลัก เราก็ต้องระบุตามแผนงานของสพฐที่เลือกเป็น แผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งรหัสแผนงานผลผลิตดังกล่าวจะเป็น สองศูนย์ศูนย์สี่ สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แบบนี้เป็นต้นครับ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบแผนงานของสพฐและรหัส NEW GF Thai ยี่สิบ หลัก ได้จากกลุ่มการเงินของหน่วยงานของท่านได้ครับ ส่วนที่สอง ผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่า กรณีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้ท่านระบุข้อมูลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ กรณีสำนักในส่วนกลางนั้น ก็ให้ท่านระบุข้อมูลผู้อำนวยการสำนักครับ ส่วนที่สาม ผู้ประสานงานหลัก ให้ท่านระบุผู้รับผิดชอบโครงการ ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการเป็นอย่างดี และสามารถอธิบายรายละเอียดของโครงการได้ ในกรณีที่สพฐหรือหน่วยงานอื่น ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบทั้งสามส่วนแล้ว ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลที่ท่านได้กรอกลงไป หรือดูตัวอย่างได้จากเมนู ดูสรุปแบบฟอร์ม ก่อนคลิกหน้าถัดไปครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วในการนำเข้าข้อมูลในส่วนของ M สอง ข้อมูลทั่วไปครับ